การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเตรียมเสนอโมเดล Sandbox ให้ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจพิจารณาในการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติบินตรงลงจังหวัดภูเก็ตแบบไม่ต้องกักตัวในวันที่ 26 มีนาคมนี้ครับ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่าเตรียมเสนอโมเดล Sandbox หรือว่าการเจรจาระหว่างไทยกับประเทศต่างๆในลักษณะเมืองต่อเมืองหรือว่าเกาะต่อเกาะเพื่อทำ Travel Bubble ระหว่างกันโดยดึงนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วและมีความต้องการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในพื้นที่ที่กำหนดร่วมกันแบบไม่ต้องกักตัวนะครับเสนอศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าสบส.พิจารณาในวันที่ 26 มีนาคมนี้โดยมีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มโมเดลนี้กับตลาดจีนเที่ยวไทยก่อน โดยโมเดล Sandbox จะนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตเป็นพื้นที่ต้นแบบหลังจากตรวจสอบความพร้อมของภาคเอกชนและประชาชนท้องถิ่นมีการยอมรับแนวคิดมากขึ้นขณะนี้อยู่ระหว่างรอท้องถิ่นจัดทำแผนรายละเอียดมาอีกครั้งนะครับ เดิมทีจังหวัดภูเก็ตเคยวางกรอบเวลาเปิดรับนักท่องเที่ยวไว้เดือนตุลาคมนะครับแต่ว่าขณะนี้ปรับเปลี่ยนให้เร็วขึ้นหากทำได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะว่าไทยเองก็เตรียมที่จะเปิดประเทศเต็มรูปแบบในเดือนตุลาคมอยู่แล้วหากดำเนินการที่ภูเก็ตได้ก่อนก็จะถือโอกาสทดสอบระบบโดยเฉพาะเรื่องการเปิดให้เข้าแบบไม่ต้องกักตัวว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร นายยุทธศักดิ์เปิดเผยว่าการเปิดประเทศจะต้องดูความพร้อมของประเทศต้นทางด้วยนะครับซึ่งกลุ่มประเทศที่พร้อมเดินทางมาก่อนน่าจะเป็นกลุ่มยุโรปเพราะว่ามีกำลังซื้อสูง และค่าใช้จ่ายในการเดินทางยุคหลังโควิด -19 จะมีต้นทุนสูงขึ้นดังนั้นนักท่องเที่ยวจะเลือกพำนักระยะยาวเพื่อความคุ้มค่าขณะที่นานาประเทศก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวจับคู่ Travel Bubble กันแล้วครับ